สมัยดื้อๆครับ
ดื้อ
ก็ โดนประกบยิง
ๆอืม ครับขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับวันนี้พี่ๆจิตอาสาจากโรงเรียนเสริมสวยคุณเพนนะครับก็มาให้บริการตัดผมฟรีนะครับ ครับผม ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ มามาไหนมั่งครับพี่เนี่ย
ก็แล้วแต่ครับน่าจะเป็นเดือนละครั้ง
แล้วแต่ เดือนละครั้งใช่ไหมครับอันนี้มามามาตัดให้ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับน้องถ่ายครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอเยี่ยมชมพระเครื่องให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ชมกันหน่อยนะครับ
ครับ
ครับผม รุ่นไหนครับนี่นี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับนี่
ล็อกล็อกเก็ตครับ
ล็อกเก็ต ล็อกล็อกเก็ตนี่อันนี้รุ่นไหนครับเนี่ยบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
อืมน่าจะเป็นจัดสร้างใน ปีน่าจะสิบเก้าหรือยี่สิบเนี่ยแหละครับ
ปีสิบเก้ายี่สิบ
แต่ผมไม่แน่ใจ
ครับผม สวยงามครับมีมีประสบการณ์กับหลวงพ่อไหมครับเนี่ย
เคยมีครับมี
เคยมี แบบไหนมั้งครับ
ก็จะเป็นวัยรุ่นนะเนาะ
วัยรุ่น
สมัยดื้อๆครับ
ดื้อ
ก็ โดนประกบยิง
ๆอืม
แล้ว ไม่โดน
ครับ
ยิงไม่โดน
ประสบการณ์นี้พบพบเจอกันหลายคนแล้วนะ
ครับ
ครับผมเจอ
ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น
ของ ขอขอชมหน่อย
พระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเอีย
อุปชา ครับผม
เป็น หลวงปู่เทพ
อืม ปู่เทศ หลวงปู่เทศ ครับผม โอ้เก่ามากครับ
ครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็น หลวงพ่ออุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเอีย
ครับผมได้มายังไงครับเนี่ยรุ่นนี้
องค์นี้น่าจะเป็นมรดกตกทอด
มรดกตกทอดมา
นะครับ
ครับผม ครับผมน้องน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อบาสครับ
ชื่อบาสน้องบาสนะครับครับผมศิษย์หลวงพ่อเอีย
ครับก็
ครับผม
พอดีมีพี่ชายเปิดร้านเป็นสตูดิโอแล้วก็รับเช่าพระอยู่ก็ยังไงผมก็ฝากด้วยครับ
อยู่ที่
พี พี เค สตูดิโออยู่ที่ถนนโคกขวางครับ
ถนนโคกขวาง
ก่อนถึงวัดนบ
ครับผม
ครับผม
บี บี เค Studio
ครับผม
ถ่ายพระถ่ายพระ
รับถ่ายพระเครื่องแล้วก็รับเช่าพระเครื่อง
รับถ่ายพระเครื่อง อ๋อ ครับผมครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องแจ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเป็น
ครับขอบคุณครับ
คุณครูอาจารย์ครับผม
พี่เขาขอ มาถ่าย
ครับผม ครับ พอดีพอดีพอดีผมทำ YouTube ช่องพระเครื่องพอดีมาเจอนี่พอดีครับ ครับผม